<laughs> บวมแล้วอ๋อ พลายแก้วเป็นอะไรอ่ะบวมเหรอ ไหนดูอายุสิบหกปีทำไมบวมแรงจัง ฮะควาน ไหน
ก่อนมาก็มีออกนิดๆครับ
อู้ พลายแก้วเป็นอะไรเนี่ย บวมเหรอ โอ้โหบวมบวมมากเลยครับเนี่ย ต้องไปหาหมอไหมครับ
ผมไม่ต้องหาครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปหา
หาหมออยู่บ้านครับ
ไปหาหมอ ครับสวัสดีครับ พบกับพลายโอเล่ครับ โอเล่จะไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำแบบ ในในในแม่น้ำนะฮะ ตรงนี้เขาเรียก ห้วยเกิ้ง ใช่ไหมห้วยห้วยเกิ้งนะฮะอาบน้ำแบบ คือ ให้ ควานเขา จะตักน้ำฮะสาด อ่ะอ่ะอ่ะทำภารกิจก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะ อาบน้ำตอนเช้าๆเลยนะครับ แล้วก็จะไป แต่งตัวนะฮะแต่งตัวใส่บาตร <laughs> ตักบาตรนะตักบาตร อ่ะไปเลยไป ไปเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 ไป
มาได้ไหม
มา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 ฮัลโหล ฮัลโหลมา เดินมา เดินเดิน เดินอ่ะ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 เดิน เออ เออเอาดิ ลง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  ลงลงลง ลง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  ลงลง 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 อ่านอนลงอ่ะ ลงให้อาบเลยนะฮะเออ เออ อ่ะควัน นี่ใช้ปล่อย เออตะกวางตะกวาง อ๋อ เชะ เฮ้ย มาอีกแล้วครับต่อคิวมาเลยอ๋อ อ๋อ บิดิ บิดิง
ลิง เอ้า
ไปหานแซง ไปหานแซงตรงเต้นกี่เต้นเนี่ยเนาะ โต๊ะเนี่ยเตอที่ดีโต๊ะเนี่ย มองมองว่าน่ะมองบดเอ้บ่ ฮะไอ้ครูบ่ ฮะฮะฮะ จับกูย่อมกล้า ฮัลโหลมังปองไอ้แล้วก็ใช้ให้เลยฮะกระโดดปกไล่ เอ้ย นอนก่อนเลยนะ เอากี่ชื่อมาวันเพ็ญบ่เฮ้อ วันวันเพ็ญบ่ โอ้ยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งกับพลายแก้วนะฮะนู่นอยู่ฝั่งนู้นรออยู่ เอา
เอาเลยครับ
นอนก่อนแป๊บนึงเออ อังปองทีละโบต้อม อังปองทีละโบ เราอังปองนะโยงอังกระโดดใช่ใช่เลยเออเสียเอ้ยเอ้ยทำอะไรนั่นอ้าวอ้าว กว้างดิ
ลองลองลอง
เอา นิ่ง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  เราอยู่เราอยู่ข้างหลังวัดนะครับตรงศาลา หลังใหม่ เออ เร็ว ฮะ อ๋อฮะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาเลยอีกนิดนึง เอาเลยอยากลุกแล้วนะอยากอยากลุก พ่อบอก ให้นอนนานๆหน่อย จะได้ล้างสะอาดนะ <laughs> เอามาลุกขึ้น เฮ้ยเอาลุกขึ้น อึ๊บอึ๊บทำไง ฮึบ โอ้ย อ้าวอ้าว ยังไม่เสร็จเลยถอย ถอยถอย ถอยเออ ตรงที่เรายืนอยู่นะฮะตรงนี้ก็เป็นที่เขา จุดบั้งไฟนะฮะบั้งไฟล้านเบนเบนไปเฮ้ย เฮ้ย เบนไปเฮ้ย โอ้ โอ้ เนาะ ซ้ำแล้ว พอแล้วซ้ำแล้วไปมาเลยมา ฮะ เออเอาเอา เอาเขาบอกว่าขาขาขาเปื้อนขาเปื้อน <laughs> ขาเปื้อนโคลน เออนะฮะ เอา เอาไปเลยไปมามามา ไปไปไป เร็วเร็ว เร็ว มาเร็ว มา เออ ดมก็ดมขี้ตัวเองอีกเนาะ อืม สมเปียเนี่ยเบยคันไปไอ้สัตว์ดมเนี่ยไม่ เลยฮะ แต่งให้เออแต่งให้ละ ครับส้มอย่างนี้ส้มจน ดูนี่ก็เกิดนี่ เกิด ฮะ นี่อาจารย์เนี่ยนี่เนี่ยไอ้สลับพุ่งไงเนาะ เออเออ แล้วเนี่ยกันนี่ ไอ้เบยเออไปแล้วล่ะ จุนาต้มฮดบาลบเนาะ เฮ้ยครูดาวต้ม คือคือเอาเท่าเท่าศพลวกเลย นะ ชั่วโมงวะ ลืมแล้ว เรียกแต่วันเพ็ญวันเพ็ญนั่นแหละเว้ย วันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะ ท่านผู้ชมดูพลายแก้วนะฮะอายุแค่แค่เนี้ยดูงานฮะโอ้โหนี่งาเกือบจะเท่าโอเล่เลยนะ อายุเท่าไหร่นะควาน อายุสิบหกปีนะฮะ เอฟ ซี เป็น ช้างของ เอ่อควานควานสมหมายนะฮะที่ที่อยู่ในช่องกุยอาเจียงนะฮะพลายแก้วสักใบนะฮะ ก็เป็นเครือญาติกันทั้งหมดเลยนะฮะไม่ใช่เครือหรอกหนอครับหนอ <laughs> หนอญาติ เป็นลูกของพ่อใหญ่มีนะฮะ
ลูกของใช่มี
ครับลูกของพ่อใหญ่มี ไปแล้วเสร็จแล้วบอก
อีกเอแล้วมันเอา
ที่ที่ไหน
อุลำไร
เสร็จแล้ววันเพ็ญโอ้น้ำผึ้ง ไอ้ต้อยวะ ต้อยเลย
วอดลือฮะอะไร
เออต้อยเลยครับไป เออเนี่ยอันนี้อิง
ขึ้นนอน
ไอ้เว้ยนั่งน่ะบ่เนาะ เว้ยสั่งจริงเว้ย
ขึ้นนอน
เฮ้ยต้อยเขาเขาปลุกอีกละ ไม่เลย
มองเราไปชอบไปจึงเด้อ
ใช่เลยนุว่าเว้ยนุ
ตัวแก้ว
ว่าแก้วว่าจังเว้ย
ตัวไล่ละ
อันโวคือสั่งลูกน้องเลยเว้ยว่าเว้ยนุ
เต้นแก้วเด้องาเอ้ย
ระวังแก้วเด้อ
เรื่องตัวไล่เจ้านั่น เนี่ย
แพ้แก้ว
ตัวตัวตัวไม่รับจะรอเองนอกก็รอดนะยัดอ่อนขี้
แล้วก็เอามิกเอามิกเลยก็รอ นับเอามิก ก็รอบดิมิก
มิก ยิงมา ไปยิง
หีบอย
เออเพื่อนยิงบอกคือ
อืม พายแก้วกำลังอาบน้ำ
อันอันอันคือทับไทยเลยเนี่ยแต่ไอทีเลย
ว่าทีละนุอ่ะเนาะ
ทีเลยนูไอ แต่ทรงทรงทรงทับไทยเฮ้ย
ส่งตะมี่
เออเนี่ย เนี่ย เนี่ยนะบุญไล่เลย
ก่อนเขาหน้าเยอะ
นะบุญไล่เลย
พญายพญายยังไปห้าหลอดวัน
เราไปก่อนทุย เรามองไปก่อนทุยโบ ฮะไอ้คือทุยโบนี่ ไอ้คือทับไทยจน
ทับไทยกล้อง
ทั้งกล้อง
คืออามาบารมีเนาะอยู่มัดตามแบบโน้นเลย
เออก่อนทับไทยก่อนทับไทย
เออไออังลอกพลุหรือไอไอกาซิโดอ่ะบารมีเนาะ เรียบร้อย
เขาให้กระดิ่ง เรามองกันหน่อยกี่ เราสำเนียงเนาะ แต่เบนก็เบนเหรอเบนเบนพืชก็
ไอหนึ่ง ให้ตัวให้ตัวไปกาซิโดป่ะ
เบนเบน
อาชุก
เบน
เออ อังอังลอกอังลอกคืออ่ะอาซิโดมูมูเน่าเวลาอ่ะหมอ
ไอ้กลอเหรอ ทูงาด้วยนะฮะ
ตูเพลาะด้วยนะครับ ก็ตูเพลาะด้วยนะครับ
ภาษาไทยกดหนึ่ง
ข้างนั้นก็ กำลังในกระดากาปลอเหอะมา
นะครับ โอเล่เหมือน พ่อครับ อ่ะครับพลายแก้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าโอเล่หาย ไปทางไหนนู่น ไปกินไปกินหญ้าอย่าไปกินข้าวของเขาเด้อโอเล่เด้อ น่ะข้างในเขาสวนเขาน่ะ นั่นนั่นนั่น โอเค
โอ้ยอ๋อแล้วสิ เรากูเกี้ย ยศโน้ยมา
โยคลุโม
แจ้งว่าโน่ แจ้งว่าโน่
เออเนาะชีวิตแปะเนาะ
ไอ้จุยไว้ต่อยเนาะ
จีจำนอจีต่อคิวจี
อ่ะ ฮึบ นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคครับผม เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วนั่น อ่าโอเค <laughs>
แทงอยู่ในแต่ในแก้วทลาย
จบคลิปเลยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ครับผม <laughs> บวมแล้วอ๋อ พลายแก้วเป็นอะไรอ่ะบวมเหรอ ไหนดูอายุสิบหกปีทำไมบวมแรงจัง ฮะควาน ไหน
ก่อนมาก็มีออกนิดๆครับ
อู้ พลายแก้วเป็นอะไรเนี่ย บวมเหรอ โอ้โหบวมบวมมากเลยครับเนี่ย ต้องไปหาหมอไหมครับ
ผมไม่ต้องหาครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปหา
หาหมออยู่บ้านครับ
ไปหาหมอที่บ้านอ๋อ
หาหมอไอ้ สามหุ่นหรือสี่หุ่น
โมสามศูนย์ศูนย์โมโซ
หมอสู้
โอเคโมโซโม
หมอสู้หมอหลัก
พลายแก้วจะตกมันนะครับท่านผู้ชมนาทีระทึกฮะ
อืม ก็ ก็ไม่แล้ว
โอเคครับวันนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะ ก็จบคลิปเลยนะครับผม Subscribe กดแชร์ Ole Fc Thailand ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ลุงคลุจุ
ช่องพลายแก้วนะครับ กุยสักใบกุยไอเจียงสักใบนะครับผมสวัสดีครับ